สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกันเช่นเคยนะครับกับอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชม มาชมอินทผลัมนะครับพันธุ์โกลิซี่ ซึ่ง ได้ออกจันทร์ ในปลายปี ที่แล้วนะครับหรือว่าปีหกห้านะครับท่านผู้ชม นะครับจากนี้ก็ผสมเกสรในช่วงเดือน ธันวานะครับ ก็เริ่มเข้าสีชัดเจนขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชม ครับ ผิวของ อินทผลัมนะครับซึ่ง ออกจันทร์ในช่วงปลายปี ที่ผ่านมานะครับ ผิวจะสวยนะครับ ไม่มีแตกนะครับท่านผู้ชม ครับ นะครับในแต่ละลูกนะครับ ไม่มีแตกนะครับ ไม่มีแตกไม่มีน้ำ ไหลออกมาจาก ผลอินทผลัมเลยนะครับท่านผู้ชม ครับจากนี้ก็ผสมเกสรนะครับช่วงปลายปีที่ผ่านมานี่เองนะครับก็ ผสมเกสรห่างกันก็ประมาณ สี่ห้า วันนะครับในแต่ละจันทร์นะครับซึ่งออกมา ทั้งหมดในช่วงนั้นนะครับจำนวนสี่จันทร์นะครับ ใน ปลายปีที่ผ่านมานะครับซึ่งผสมเกสรไปต้นละสี่จันทร์นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ผสมเกสรช่วง เกือบๆอาจจะสิ้นปีแล้วนะครับท่านผู้ชม การเข้าสีก็ยังน้อยอยู่นะครับ นี่ก็คืออีกจัน นะครับหนึ่งในสี่ของผสมเกสรช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับ ก็เริ่มเข้าสีนะครับท่านผู้ชม จันนี้ก็เข้าสีช้าหน่อยนะครับท่านผู้ชม รู้สึกว่าในปีนี้ครับลูกจะใหญ่ขึ้นจันจะใหญ่ขึ้นอีกนะครับ ถือว่าต้นใหญ่ขึ้นก็ทำให้ลูกใหญ่ขึ้นแล้วก็จันใหญ่ขึ้น นะครับ ก็ต้องดูว่าจันที่ออก หลังจาก สี่จันแรกนะครับว่าลูกจะโต เท่ากับจันที่ออกช่วงปลายปี หรือไม่นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าจันที่ออกในช่วงหน้าฝนในปีที่แล้วนะครับ ก็มี ลูกนะครับผิวของลูกแตกร่วงนะครับท่านผู้ชม ก็เน่าไปนะครับ ก็ไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ซึ่งปลูกไว้หน้าบ้านจุดเดียวกันนะครับ ก็เข้าสีเริ่มชัดเจนแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับจันนี้นะครับท่านผู้ชม ครับ ก็ลูกใหญ่ขึ้นนะครับ ผิวไม่แตกนะครับท่านผู้ชม ไม่เหมือนกับปีที่แล้วนะครับซึ่งออกช่วงหน้าฝนนะครับจันไหนออกช่วงหน้าฝนในปีที่แล้วนะครับถือว่า ทุกจันนะครับ ผิวแตกแล้วก็เน่าร่วงหมดนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นอีกจันหนึ่งนะครับหนึ่งในสี่ของ จันที่ออกก่อนนะครับ อันนี้น่าจะออกในช่วงต้นเดือนมกรานะครับจากนี้นะครับ ก็ผสมเกสรไปในช่วงเดือนต้นเดือนมกรานะครับแต่ว่าการแทงจันนั้น ก็แทงจันในช่วงปลายเดือนธันวานะครับแต่ว่ากลับจันแตกมาแตกช่วง ต้นเดือนมกรานะครับท่านผู้ชม ก็เริ่มเข้าสีชัดเจนนะครับ กับการเข้าสีแต่แต่ละจันนะครับ ก็ใกล้เคียงกันนะครับท่านผู้ชม บางจันที่ออกก่อนนะครับ ก็ในช่วงกลางเดือนธันวานะครับ หรือว่าวันช่วงวันที่สิบธันวาใน ปีที่ผ่านมานะครับก็จะเข้าสี ชัดเจนกว่านะครับท่านผู้ชม นะครับ นะครับ สังเกตดูทุกจันทร์แล้วนะครับท่านผู้ชม ผิวของ ผลอินทผลัมครับที่เข้าสีนะครับ ก็ไม่มีแตกแม้แต่ลูกเดียวนะครับ ถ้าผิวแตกนะครับ น้ำก็จะไหลออกมาจาก ผิวที่แตกนะครับก็เป็นน้ำ ที่มีรสชาติหวานนะครับเป็น น้ำตาลนะครับท่านผู้ชมที่ไหลออกมาจาก ผิวของลูกนะครับ เพราะในช่วงหน้าฝนนั้น ผิวแตกนะครับ ก็สองปีติดต่อกันแล้วนะครับถ้าจันทร์ที่ออกช่วงหน้าฝนนะครับแล้วก็ทำให้ผิวแตกนะครับ แตกแล้วก็เน่าแล้วก็ก็ร่วงนะครับท่านผู้ชม น่าจะเป็น ความชื้นนะครับเป็นปัจจัยที่ทำให้ผิว อินทผลัมพันธุ์โคเนซี่ซึ่งออกช่วงหน้าฝนนั้นแตกเน่าร่วงนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็เห็นได้ว่าช่วง ที่แทงจันทร์นะครับเป็น ปลายปี ของปีหกห้าหรือว่าปีที่ผ่านมานะท่านผู้ชม ซึ่งเป็น หน้าหนาวนะครับก็ต่อด้วยหน้าแล้งนะครับ ก็ไม่ทำให้ ผิวของอินทผลัมพันธุ์โคเนซี่ ซึ่งเริ่มเข้าสีหรือว่าเข้าสีไปประมาณสักสองอาทิตย์นะครับ ไม่ทำให้ผิวของอินทผลัมพันธุ์โคเนซี่เพาะเลี้ยงด้วยเยื่อ ผิวแตกร่วงเน่านะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าเป็นการดีนะครับถ้าออกช่วงปลายปีของทุกปีนะครับ อันนี้ก็ออกช่วงต้นปีนะครับท่านผู้ชม ลูกก็ยังเล็กอยู่นะครับ นี่ครับผลก็น่าจะแก่จัดในช่วง หน้าฝนนะครับท่านผู้ชม อาจจะเป็นช่วง กรกฎาคมนะครับ มิถุนากรกฎานะครับ ต้องมาดูว่าในช่วงนั้นนะครับ เมื่อเข้าสีนะครับจะทำให้ผิวของลูกแตกหรือไม่นะครับท่านผู้ชม ผมก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเป็นระยะนะครับ สำหรับอินทผลัมพันธุ์โกนิซี่นะครับเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อทั้งสองต้นนะครับ ที่ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับท่านผู้ชม ถือว่า พันธุ์โกนิซี่นะครับ สีแดงสด สีสวยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ท่านผู้ชมก็อย่าลืม กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปใหม่นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ